ว่ากันว่าการส่งมอบพัสดุชิ้นสุดท้ายของซ่งซูหังเนี่ย ควรจะเป็นจุดสิ้นสุดภารกิจแล้วใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่ามันคือประตูไปสู่ความโกลาหลระลอกใหม่ที่แบบว่าบ้าคลั่งกว่าเดิมอีก จู่ๆดาบในมือก็ลุกเป็นไฟด้วยเปลวเพลิงหายนะสวรรค์ ดันไปปลุกสาวน้อยผมขาวปริศนาจากโลงน้ำแข็งอีก ทำให้เขาต้องกลายเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
แถมความวุ่นวายมันมาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ คือไหนจะโรคกลัวความสูงระดับ 8 แล้วยังจะถูกรถที่ขับเคลื่อนด้านข้างชนอีก ไหนจะภารกิจด่วนจีที่ต้องถูกยิงขึ้นไปบนอวกาศอีก
ยังไม่พอครับ ในกลุ่มแชทก็มีข่าวช็อกว่า ทีมสำรวจของท่านไว้ถูกกวาดล้างจนหมด แล้วก็ปิดท้ายด้วยปมที่อันตรายที่สุด คือ การที่ซ่งสู่หังเผลอกินอะไรบางอย่างเข้าไปในความฝัน จนร่างกายของเขากำลังจะระเบิดในตอนเช้า
อืม
นี่คือภาพสะท้อนชีวิตของผู้บำเพ็ญเพียรที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ที่ซึ่งเรื่องเหลือเชื่อ เรื่องตลกสุดเพี้ยน และก็อันตรายถึงชีวิต สามารถเกิดขึ้นได้ในวันเดียวกัน แล้วบางทีก็ในชั่วโมงเดียวกันด้วยซ้ำโอเค มาเริ่มกันที่จุดเปิดเรื่องเลยดีกว่าครับ คือตอนที่ซ่งซูหังพยายามจะช่วยเด็กผู้หญิงในโลงน้ำแข็งนี่แหละ เรื่องมันควรจะออกมาดีนะ แต่กลายเป็นว่าดาบ Broken Tyrant ในมือดันลุกเป็นไฟซะงั้น เดี๋ยวนะครับ จู่ๆดาบก็ลุกเป็นไฟขึ้นมาเองได้ยังไง คือมันเหมือนกับว่าดาบมันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ หรือเป็นพลังของซูหังเองที่เขาไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ ไม่ใช่พลังของซูหัง แต่เป็นเหมือนมรดกตกทอดที่อันตรายสุดๆ จากเจ้าของดาบคนก่อน ปรมาจารย์นิกายดาบจันทรา บาเคียนจุนนะคะ เปลวเพลิงที่เห็นคือ เปลวเพลิงหายนะสวรรค์ ซึ่งเป็นพลังที่ฆ่าชีวิตเจ้าของดาบคนก่อนตอนเผชิญด่างเคราะห์สวรรค์ แล้วพลังงานส่วนหนึ่งก็ยังคงตกค้างอยู่ในดาบเล่มนี้
อ๋อ หมายความว่าซูหังกำลังถือระเบิดเวลาไว้ในมือชัดๆ เลยสิครับ แต่มันแปลกนะ เปลวไฟที่อันตรายขนาดนั้นทำไมถึงไม่ทำร้ายเด็กผู้หญิงในโรงน้ำขังเลยล่ะครับ
ปฏิกิริยาที่ต่างออกไปกับหลี่อินจู แทนที่จะทำร้ายเธอ มันกลับค่อยๆละลายลงน้ำแข็งออก เหมือนกับว่ามันมีเจตจำนงของตัวเอง หรืออาจจะรับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างในตัวเด็กคนนั้น เปลวเพลิงแห่งหายนะ กลับกลายเป็นกุญแจที่ปลดปล่อยเธอออกมาซะงั้น
พอเธอตื่นขึ้นมา ซูหังก็ได้เจอเรื่องดีๆบ้าง คือเขาสามารถถอดเสื้อกษยะที่น่ารำคาญออกได้สำเร็จเสียที หลังจากได้รหัสมาจาก True Monarch Yellow Mountain นึกว่าจะได้พักหายใจหายคอซะหน่อย แต่ก็แค่แป๊บเดียวจริง
เทาด้วยความหนาวไม่ยอมปล่อยไปไหนเลย
ๆ มันแปลกนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งตื่นมาเจอคนแปลกหน้า แต่เธอกลับพุ่งเข้าหาซูหังคนเดียวเลย มันเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง ไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาแน่ๆ หรือว่ามันมีอะไรเชื่อมโยงระหว่างสองคนนี้อยู่ก่อนแล้ว
นั่นคือประเด็นเลยค่ะ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่แหวนทองแดงโบราณของพ่อเธอที่ซูหังได้มา มันอาจจะส่งกลิ่นอายที่คุ้นเคยออกมาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เขา แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงคือตอนที่ซูหังคืนแหวนให้เธอ ทันใดนั้นเธอก็คายลูกแก้วกระบี่ออกมาจากปาก แล้วเหินขึ้นกระบี่ลอยฟ้าตามเขาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ การที่เด็กสาวที่ดูเปราะบาง กลับกลายเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับ Fourth Stage Innate Realm มันไม่ใช่แค่เรื่องน่าตกใจ แต่มันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้ซ่งซูหัง เขาไม่ใช่แค่ต้องดูแลเด็ก แต่ต้องดูแลผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในร่างเด็ก ซึ่งมันทำให้สมดุลพลังรอบตัวเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และนี่อาจเป็นตัวเร่งให้เขาต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วกว่าเดิมแบบก้าวกระโดดด้วยค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ซูหังต้องรับมือกับเด็กสาวกินไฟไปโดยปริยาย แต่เรื่องวุ่นๆมันไม่ได้จบแค่ตรงหน้าเขาครับ เพราะพอเขาพาเด็กๆไปสำรวจถ้ำเก่าของชีแลนด์ เพื่อตามหาหุ่นไม้ เรื่องที่ประหลาดกว่าเดิมก็เกิดขึ้นอีก ตอนที่เขาใช้วิชากระบี่เพลิงผลาญเพื่อพังกำแพงหิน
เลี่ยนจู่ก็พุ่งพรวดออกมาเลยค่ะ แล้วก็อ้าปากดูดเปลวไฟจากกระบวนท่าของซูหังเข้าไปทั้งหมดเลย เหมือนกำลังซดซุปร้อนๆไม่มีผิด
เดี๋ยวสิครับ นั่นมันเปลวไฟจากวิชากระบี่นะ คนธรรมดาโดนแค่ปลายๆก็สาหัสแล้ว แต่นี่เธอกินเข้าไปเลยเหรอ ร่างกายเธอทำด้วยอะไรกันแน่ หรือว่าไฟไม่มีผลกับเธอ
มันไม่ใช่เรื่องของการมีภูมิคุ้มกันค่ะ แต่มันคือการรักษาด้วยซ้ำ การกินเปลวไฟเข้าไปกลับทำให้ใบหน้าที่ซีดเผือดของเธอมีเลือดฝาดขึ้นมา เหมือนกับว่ามันช่วยบรรเทาอาการหนาวเย็นเรื้อรังในตัวเธอ ซูหังเลยสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่พ่อของเธอใช้ดูแลเธอมาตลอด มันบอกเราว่าอาการป่วยของเธอมันไม่ธรรมดา และวิธีรักษาก็พิสดารไม่แพ้กันเลย
อัคคีเทพรักษาโรคของจริงเลยนะเนี่ย แต่ในขณะที่ซูหังกำลังเจอกับความวุ่นวายส่วนตัว ในโลกออนไลน์ของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียร ก็กำลังมีหายนะอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นในแชทกลุ่ม Nine Province Number One Group พอดี ข่าวด่วนที่ส่งมาคือ ทีมสำรวจของ Venerable White ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นทำเอาแตกตื่นกันทั้งกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ แต่พอสืบสาวราวเรื่องไปถึงต้นตอของการกวาดล้างครั้งนี้แล้ว มันก็เป็นอะไรที่สมกับเป็นท่านไวที่สุด สาเหตุทั้งหมดมาจากเรื่องเดียวเลยคือ ท่านไว้สะดุดล้มค่ะ
สะดุดล้มเนี่ยนะทำให้คนทั้งทีมถูกกวาดล้างได้ยังไงครับ
การสะดุดล้มของท่านไว้มันไม่ธรรมดาค่ะ การล้มครั้งเดียวนั้นมันดันไปกระตุ้นกับดักทั้งหมดในโบราณสถานให้ทำงานพร้อมกันในคราวเดียว แต่นี่คือความย้อนแย้งในโชคของท่านไว้ ความโชคร้ายส่วนตัวของเขากลับกลายเป็นโชคดีของทุกคน เพราะการที่กับดักพื้นฐานทั้งหมดทำงานไปพร้อมๆกัน มันช่วยให้ทีมรอดพ้นจากกลไกกับดักที่ซับซ้อนและอันตรายกว่ามาก ซึ่งรออยู่เบื้องหน้า พูดง่ายๆคือ ท่านไว้สะดุดล้มทีเดียวเคลียร์กับดักให้ทั้งแมปเลย
เป็นความโชคร้ายที่มาพร้อมโชคดีจริง ๆ แต่ดูเหมือนว่าโชคด้านการเดินทางจะได้ไม่ได้เผื่อแผ่มาถึงซ่งซูหังเลยนะครับ เพราะเขาเจอกับหายนะซ้อนสองเลยหนึ่งคือต้องเผชิญกับโรคกลัวความสูงระดับ 8 ตอนที่ยูเจียวจาวขับหุ่นมังกรเงินด้วยความเร็วเหนือเสียงทำเอาเขาแทบสลบ
ฟ้ามาได้ เท้าแตะพื้นไม่ถึงนาทีดี หายนะที่สองก็ตามมาติดๆเลยค่ะ ปั้ง เขาถูกรถคันหนึ่งชนเขาอย่างจัง แต่ไม่ใช่รถธรรมดา มันเป็นรถ custom ของ Sideway King ที่ถูกดัดแปลงให้ขับเคลื่อนด้านข้าง
ขับเคลื่อนด้านข้าง เหมือนปูเดินเหรอครับ ซ่งซูหังที่เคยเจอแต่รถวิ่งไปข้างหน้า คงตั้งตัวไม่ทันแน่
ก็เจ้าของเป็นปูปีศาจนี่คะ เขาเลยดัดแปลงรถให้มันเคลื่อนที่แบบที่เขาถนัด ซ่งซูหังก็เลยโดนเข้าไปเต็มๆ ชีวิตเขานี่มันไม่มีจังหวะให้หายใจจริง ๆ
คุณคิดว่ากลับถึงบ้านแล้วจะได้พักใช่ไหมครับ ผิดถนัด เพราะเมื่อซูหังลากสังขารกลับมาถึงบ้าน เขากลับพบแขกที่ไม่คาดคิดกำลังนั่งเล่นเกมยิงปืนอย่างเมามันอยู่ในห้องนั่งเล่น แถมยังเอาชนะพ่อของเขาไปแบบขาดลอยด้วย
แขกคนนั้นคือ Fairy Firefly หรือหลิวอิงนั่นเองค่ะ เธอไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆ แต่มาพร้อมกับภารกิจสำคัญ อย่างแรกคือยืนยันออเดอร์ข้าววิญญาณ 1,000 ห่อที่ซูหังสั่งไว้ และอย่างที่สองซึ่งสำคัญกว่ามาก คือมาแจ้งว่าชุดอวกาศสุดล้ำที่ท่านไว้สั่งทำไว้ให้ซูหังน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชุดอวกาศ นี่เขาต้องไปอวกาศจริง ๆ เหรอเนี่ย
แน่นอนค่ะ Fairy Firefly บอกว่า ซูหังมีเวลาพักผ่อนแค่ 2 วันเท่านั้น ก่อนที่เขาจะถูกพิ้วยิงขึ้นไปบนอวกาศตามแผนที่วางไว้ เรียกได้ว่ายังไม่ทันหายเหนื่อยจากเรื่องบนดิน ก็ต้องเตรียมตัวไปเจอเรื่องบนฟ้าต่อแล้ว
ชีวิตมันจะเร่งรีบไปไหนเนี่ย แต่ก่อนจะถึงบ้าน เขาก็ยังเจอเรื่องฮาฮาๆปิดท้ายวันนะ คือไปเจอ Professor Smith เหยื่อขาประจำของโตโต้อีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมกับพิทบูตัวใหม่ที่ดูดุร้ายมาก
และฉากนี้ต้องยกเครดิตให้กับกัวกัวเลยค่ะ พอเจ้าพิทบูตัวนั้นเห่าไม่หยุด กัวกัวก็เลยจัดการสั่งสอน โดยใช้พลังจากเนตรข้าว หรือ Eye Aperture สร้างภาพลวงตาหม้อไฟเนื้อสุนัขขึ้นมาข่มขู่ จนสุนัขที่เคยดุร้ายถึงกับตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวไปเลย
เป็นพระน้อยที่น่าเกรงขามจริง ๆ เอาละครับ หลังจากผ่านวันแห่งความโกลาหลมาได้ ในที่สุดก็มาถึงจุดทิ้งท้ายที่อันตรายที่สุดของอาร์คนี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นในความฝันของซ่งซูหังเอง
ใช่ค่ะ อันตรายครั้งนี้ไม่ได้มาจากศัตรูภายนอก แต่มันมาจากพลังของเขาเอง ในคืนนั้นซ่งสู่หังฝันว่าตัวเองหิวโหยอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากวิชา Whale Swallowing Technique ที่เขาฝึกฝนมา วิชาที่ออกแบบมาเพื่อกลืนกินพลังงานมหาศาล แต่เมื่อไม่มีพลังงานให้กลืน มันก็จะเริ่มกินตัวผู้ใช้เองจากภายใน นี่คือดาบสองคมของการมีพลังที่เกินตัวเลยค่ะ
ความหิวมันรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ ในความฝันที่มืดมิดและสับสน เขาเลยคว้าของแข็งๆบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวขึ้นมาเข้าปาก แล้วก็เคี้ยวอย่างบ้าคลั่งด้วยสัญชาตญาณ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
เขารู้แค่ว่ามันแข็งมาก แต่ด้วยพลังของวิชา Whale Swallowing Technique เขาก็สามารถเคี้ยวมันจนแหลกและกลืนลงไปได้ และทันทีที่ของสิ่งนั้นลงท้อง เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าปราณแท้หรือ True Chi ในร่างกาย มันไม่ได้แค่ถูกเติมเต็ม แต่มันทะลักจนเกินขีดจำกัดไปแล้ว
โอ้โหไม่นะ นั่นหมายความว่า
ใช่ค่ะ ร่างกายของซ่งซูหังเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับลูกโป่งที่ถูกอัดลมเข้าไปจนตึงเปรี้ย พลังงานมหาศาลที่เขาเพิ่งกลืนเข้าไปมันไม่มีทางออก และกำลังจะฉีกร่างของเขาเป็นชิ้นๆจากข้างใน
เขากลายเป็นระเบิดเวลาเดินได้ที่พร้อมจะทำงานในรุ่งเช้า คำถามคือซ่งซูหังจะเอาตัวรอดจากการระเบิดตัวเองจากการกินของปริศนาในความฝันได้หรือไม่ แล้วเขาจะถูกส่งไปยังอวกาศอย่างปลอดภัยในสภาพที่ร่างกายใกล้จะระเบิดแบบนี้ได้หรือเปล่า
ดิฉันว่าอาร์คนี้สรุปชีวิตของผู้บำเพ็ญเพียรได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ มักจะตามมาด้วยความวุ่นวายไร้สาระและอันตรายถึงชีวิตในทันที ซึ่งบ่อยครั้งมันก็เกิดจากการกระทำของตัวเองนี่แหละ มันแสดงให้เห็นว่าเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการบรรลุกับการทำลายตัวเองนั้น มันบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ